เคยเป็นกันไหมครับ พอขึ้นปีใหม่ทีไรเราก็มักจะตั้งเป้าหมายกันแบบไฟลุกเลย ไม่ว่าจะอยากลดน้ำหนัก อ่านหนังสือให้ได้เยอะขึ้น หรือว่าอยากจะเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ แต่พอเวลาผ่านไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ ไฟที่เคยแรงก็ค่อยๆ มอดลง สุดท้ายก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมเป๊ะเลย ปรากฏการณ์นี้เนี่ยผมว่าเกิดขึ้นกับเราแทบทุกคนเลยนะครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือแล้วทำไมเป้าหมายส่วนใหญ่ถึงไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนให้เราได้ล่ะครับ มันไม่ใช่เพราะว่าเราขาดแรงจูงใจหรือไม่มีวินัยเสมอไปหรอกนะครับ แต่บางทีอาจจะมีบางอย่างที่มันผิดพลาดอยู่ในโครงสร้างของการตั้งเป้าหมายเองเลยก็ได้ คืออย่างนี้นะครับปัญหาแรกเลยเนี่ยการตั้งเป้าหมายมันสร้างสภาวะที่เราเรียกว่าสภาวะของความล้มเหลวขึ้นมาในใจเราทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองยังขาดอะไรอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เหมือนกับเราไปผัดวันประกันพรุ่งความสุขออกไปเรื่อยๆ คิดว่าเดี๋ยวรอให้ทำสำเร็จก่อนแล้วค่อยมีความสุข ซึ่งการรอคอยแบบนี้มันยาวนาน แล้วก็บั่นทอนกำลังใจเราไปเรื่อยๆเลยครับ และที่มันอาจจะแย่ไปกว่านั้นอีกก็คือ Yo-Yo Effect ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ นักวิ่งมาราธอนที่ซ้อมหนักมาเป็นปีๆ พอวิ่งเข้าเส้นชัยได้สำเร็จปุ๊บ ก็หยุดซ้อมไปเลยซะงั้น คือพอเป้าหมายมันสำเร็จไปแล้วเนี่ยมันมักจะดูดเอาแรงจูงใจทั้งหมดของเรากลับไปด้วยทำให้เรากลับไปติดนิสัยเดิมๆวนเวียนเป็นวัฏจักรแบบเนี้ยไม่จบไม่สิ้น เอาละครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้เลย เจมส์เคลียร์ผู้เขียนหนังสือดังอย่าง Atomic Habits นะครับ เขาได้กล่าวประโยคที่ทรงพลังมาก ๆ เอาไว้ว่า คนเราไม่ได้ก้าวไปถึงระดับของเป้าหมาย แต่จะตกลงมาสู่ระดับของระบบที่ตัวเองมี โอ้โห นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาล แล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างเป้าหมายกับระบบกันล่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือเป้าหมายเนี่ยคือผลลัพธ์ที่เราอยากได้ เป็นเหมือนจุดหมายปลายทาง แต่ว่าระบบคือกระบวนการที่เราทำในทุกๆวันครับ เป็นเส้นทางที่จะพาเราไปสู่จุดหมายนั้น เป้าหมายมันคือการรอคอยอนาคต แต่ระบบกำลังหล่อหลอมตัวตนของเราในวันนี้เดี๋ยวนี้เลย ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ระบบเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสำเร็จได้ทุกครั้งที่เราลงมือทำเลย โดยที่ไม่ต้องไปรอผลลัพธ์สุดท้าย สมมุติว่าเรามีระบบว่าจะอ่านหนังสือวันละ10 นาที แค่เราได้เปิดหนังสืออ่านนะ เราก็ชนะแล้วในวันนั้น ชัยชนะเล็กๆ ในทุกๆ วันนี้แหละครับ ที่มันจะสร้างแรงผลักดันและโมเมนตัมมหาศาลกับเราได้ มาถึงคำตอบที่ลึกซึ้งที่สุดกันบ้างครับ กลไกที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์หรอกครับ แต่มันอยู่ที่ตัวตนของเราต่างหาก ระบบที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือระบบที่สร้างขึ้นจากตัวตนที่เราอยากจะเป็น ลองนึกภาพการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราเหมือนกับหัวหอมที่มี 3 ชั้นนะครับ ชั้นนอกสุดเลยก็คือผลลัพธ์หรือสิ่งที่เราได้รับ ถัดเข้ามาหน่อยก็คือกระบวนการหรือสิ่งที่เราทำ และแก่นกลางที่ลึกที่สุดก็คือตัวตน หรือสิ่งที่เราเชื่อในตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มจากข้างในสุดครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองนั่นเอง
แนวคิดนี้ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ทุกๆ การกระทำที่เราทำซ้ำๆเนี่ยมันเปรียบเสมือนการลงคะแนนเสียงให้กับคนที่เราอยากจะเป็น การอ่านหนังสือแค่หน้าเดียว ก็คือการลงคะแนนให้กับการเป็นนักอ่าน การออกไปเดินแค่ 5 นาที ก็คือการลงคะแนนให้กับการเป็นคนรักสุขภาพ การกระทำเล็กๆ น้อยๆพวกนี้แหละครับ ที่จะค่อยๆ สร้างตัวตนใหม่ของเราขึ้นมา
โอเคครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงสำคัญ ทีนี้ก็มาดูกันที่ทำอย่างไรดีกว่า เราจะสร้างระบบที่ขับเคลื่อนด้วยตัวตนแบบนี้ขึ้นมาได้อย่างไง จริง ๆ มันมีหลักการง่าย ๆ ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเลยนะครับ เจมส์เคลียร์เขาได้สรุปกฎ 4 ข้อของการสร้างพฤติกรรมเอาไว้ครับ ข้อแรกเลยคือทำให้มันชัดเจนมองเห็นได้ง่าย ข้อ 2ทำให้มันน่าดึงดูดใจ ข้อ 3ทำให้มันง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ และข้อสุดท้ายข้อ 4ทำให้มันน่าพึงพอใจ คือรู้สึกดีทันทีที่ทำเสร็จ นี่แหละครับ คือพิมพ์เขียวในการออกแบบระบบที่มีประสิทธิภาพมากๆ แล้วหลักการนี้ก็ยังใช้ได้ผลกับการกำจัดนิสัยไม่ดีด้วยนะครับ แค่เรากลับด้านกฎทั้ง 4 ข้อตะกี้เลย ก็คือทำให้มันมองไม่เห็น ไม่น่าดึงดูดทำได้ยากแล้วก็ไม่น่าพึงพอใจ สมมุติว่าอยากจะเล่นโซเชียลมีเดียให้น้อยลง ก็แค่ลบแอปออกจากหน้าจอหลักไปเลย ง่ายๆ แบบนี้แหละครับทำให้มันมองไม่เห็น แล้วก็เข้าถึงยากขึ้น พอเราเปลี่ยนมาใช้ชีวิตโดยมีระบบเป็นศูนย์กลางแล้วเนี่ย มุมมองของเราก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ เป้าหมายกับระบบมันไม่ได้ขัดแย้งกันนะ แต่มันทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวมากๆเลย มีภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากครับ ลองจินตนาการว่าชีวิตเราคือเรือลำหนึ่ง เป้าหมายก็เปรียบเสมือนหางเสือ ที่คอยกำหนดทิศทางว่าเราจะไปทางไหน ส่วนระบบก็คือไม้พายที่เราใช้พายในทุกๆวัน เพื่อสร้างความก้าวหน้า เห็นไหมครับว่าเราต้องการทั้งสองอย่างเลย เพื่อที่จะไปให้ถึงฝั่ง ถ้าจะให้สรุปก็คือ วัตถุประสงค์ของเป้าหมายคือการชนะเกมนั้นๆ ให้ได้ แต่ว่าจุดประสงค์ของระบบก็คือการทำให้เราเล่นเกมต่อไปได้เรื่อยๆ มันคือการสร้างไลฟ์สไตล์แห่งการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่การคว้าชัยชนะมาครั้งเดียวแล้วก็จบไป
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าฉุกคิดสักหน่อยนะครับว่า มีระบบเล็กๆ อะไรบ้าง ที่แต่ละคนสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อที่จะลงคะแนนเสียงให้กับคนที่เราอยากจะเป็นในอนาคต ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนะครับ แค่ก้าวเล็ก ๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้แล้วครับ